รวม Mazda สองที่ Star Car จะมีคันไหนบ้างไปดูพร้อมกันค่ะ มาเริ่มที่คันแรกกันเลยนะคะ Mazda สองซีดาน หนึ่งจุดสาม อี ค่ะ ได้รถปี ยี่สิบ กันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ ตอนนี้ สี่ ประตูหนูเหลือคันสุดท้ายแล้วนะคะ ค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลยสำหรับใครอยากได้ Mazda สองซีดานแนะนำคันนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ ใครอยากได้รถที่เป็นตัว ห้า ประตูกันบ้าง วันนี้หนูมีกันให้นะคะ มีทั้งปี สิบเจ็ด แล้วก็ปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ส่วนสีดำเนี่ยจะเป็นปี สิบเจ็ด นะคะ เป็นเครื่องดีเซล วันนี้เนี่ยค่าตัวของเขาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ ส่วนถัดไปนะคะเป็นสีขาวของเราจะได้ปีขยับขึ้นมานะคะ เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ลูกค้าดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็จะผ่อนเริ่มต้นกันอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังเล็ง Mazda สอง อยู่ไม่รู้ว่าจะไปซีดานหรือว่าแฮชแบ็กดี ก็ลองจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ